เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
มันมีเส้นนี้หาที่หลังมันมีนี่
ถ่ายรูป <laughs> นี่คือชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ บริเวณวัดค่ะ มาต้อนรับคณะของเรา นำอาหารมาถวายพระที่นี่ด้วยค่ะ
บ่เห็น
มีผู้อยู่เฮือนจี
อุ้ยเบิ่งนั่งใส่หู ใส่เกาะ
โอ้เอามีดไปทำอะไรเนี่ย เอามีดไปทำอะไร เข้าโรงเรียนเปล่า ไปโรงเรียนหรือเปล่า ไปเนาะ
ถ้าพักก็เลยเขา
เออ
เจ๊งผักแล้วก็พัก
วันหยุด